สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ Airno FPV นะครับวันนี้มาต่อจากตอนที่แล้วนะครับที่ได้ต่อสายกับประกอบตัว Vista Nebula เข้าไปนะครับวันนี้ก็จะมาทำการบายตัว Vista เข้ากับแว่นนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเสียบแบตต่อลำนะครับให้ไฟเลี้ยงตัว Vista ติดนะครับ นี่นะครับ จะมีสวิตช์ตัวเล็กๆนะครับข้าง รู USB นะครับก็กดไปทีหนึ่งนะฮะ ให้ไฟเป็นสีแดง แล้วก็มาต่อที่ตัวแว่นนะฮะตรงที่แว่นนะครับข้างล่างตัวต่อสายแบตก็จะมีรูวงกลมนะครับแดงๆก็หาอะไรมาจิ้มทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะก็จะมีเสียงประมาณนี้นะฮะ ติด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 นะ นี่นะถ้าติดติดภาพมาก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ เห็นไหมครับ ภาพมาแล้ว ง่ายไหมครับ มีแค่นี้แหละครับ เรียบร้อยครับการ binding แว่นกับตัว Vista ยากไหมครับไม่ยากนะครับ จบคลิปครับ อ๋อ ยังไม่จบนะครับ นี่นะครับ ของท่านใดที่เชื่อมต่อแล้วนะครับบายแล้วขึ้นแบบนี้นะฮะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ต้องทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัว Vista แล้วก็ตัวแว่นนะให้เป็นเวอร์ชันเดียวกันนะแนะนำให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะก็มาเริ่มกันที่คอมพิวเตอร์นะครับเริ่มจากไปโหลดตัวนี้เลย DJI Assistant 2 FPV ต้องมี FPV ต่อท้ายด้วยนะครับ เว็บ DJI เราก็เข้ามาเลย ซอฟต์แวร์ก็จะมีให้โหลด 2 ตัวนะครับก็จะมีของ Mac แล้วก็ของ Windows ผมใช้ Windows ก็ โหลดที่ Windows โหลดเสร็จปุ๊บกดติดตั้งได้เลย Run ยอมรับไป Accept ตกลงตกลง โอเค Install ไว้ครับ ไม่ได้อ่านอะไรเลยนะครับกดยอมรับ next อย่างเดียว โอเครันขึ้นมาเลยรันโปรแกรมขึ้นมา Allow Access โอเคยอมรับยอมรับ next ไป Join Product ไม่ Join จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็ต่อสาย USB เข้ากับตัว Vista นะครับต่อไฟเลี้ยงให้ด้วยนะครับจะขึ้นหน้าตา FPV Air Unit ก็กดเข้าไปได้เลยนะ Start ไปเลย ยอมรับไปตรงนี้ต้องล็อกอินเว็บด้วยนะครับ ผมขออนุญาต เบอร์นะครับ 18 บวกต้องเซ็นเซอร์ไว้ ก็ล็อกอินเข้าไปนะ ปั๊บ Start Activate Confirm ไป Next ไปครับ ยอมรับไปนะครับ อ่านไม่ออกครับ Next อย่างเดียว เรียบร้อยครับ ตัวนี้ อ้าว อะไรเนี่ย อันนี้สอบถาม อะไรไม่รู้ครับ ปิดไปเลยครับ ก็จะถามว่าให้อัปเกรดเลยนะ เวอร์ชันนี้ผมตกลง ผมจะทำการอัปเกรดนะครับ เรียบร้อยนะครับ 100% นี่เห็นไหมครับ Current เป็นเวอร์ชันที่ใช้ก็จะเป็นตัวล่าสุด ที่ลำก็เรียบร้อยครับ ถอดแบตได้เลย ต่อไปมาทำที่แว่นต่อ ก็เสียบแบตแว่นแล้วก็ต่อสาย USB เสียบเข้าคอมเหมือนเดิมครับ แต่ในคลิปนี้ของแว่นผมอัพไปแล้วนะครับ ก็จะมาเชื่อมต่อดูเวอร์ชันเฉยๆ นี่นะครับ ส่วนของแว่นจะขึ้นเป็น FPV Goggle นะครับ กดเข้าไปดูป้องโอเค ตรงกับตัว Vista เรียบร้อยครับ ส่วนของแว่นก็มีแค่นี้ครับ ก็ถอดสายได้เลยนะ ไม่ยากใช่ไหมครับ ทำได้ทุกคนแน่นอนครับผม ตัว Vista ค่าเดิมนะครับ มันไม่สามารถเพิ่มกำลังส่งได้ครับ จะเปิดได้แค่ 25 มิลลิวัตต์ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาเพิ่มกำลังนะครับ เปิดไปที่ 700 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ คลิปหน้าว่าทำยังไงนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ